พวกเหลี่ยม
ไม่ต้องพูดเยอะ
รู้อยู่สบู่ไทย
แค่นั้นแหละไว้ใจไม่ได้หรอกพวกพี่บ๊อบบี้พี่แดกอะไรเงี้ย
Zaikar น้องรัก วีนะ
อ้าวเกี่ยวอะไรพี่วะ
จัดไปจัดไปพี่ชายจัด
ตาเล่นตาเล่นตาเล่น
ร้องเกี่ยวอะไรกับพี่แม่งแปลงร่างมาแดกกูเต็มๆเลย
ไอ้พวกที่ตาย
เลย
สภาพสายย่อยตั้งดีไปแปลงร่างแดกผม
แต่เมื่อกี้ตอนแรกหนูฉีดยาพี่แดงอยู่แล้วนะเพราะแบบหนูรู้ว่าพี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็นว่ะโอ้โหไม่ได้เป็น
พี่แดกถึงก็พูดเลยนะรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตอนนี้เนี่ยไปกินแล้ว
พี่แดงบอกรู้แล้วเลยอ่ะ
เอาแล้ว
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
พี่แจ็คผีกดบีพี่เอ้ย
ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
ไม่ใช่ผีไม่ใช่ผี
อะไรนะ
พูดอะไรนะพูดอะไรนะพูดอะไรนะ
ผีอะไรนะ ผีอะไรนะ
พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่นะ
ผีอะไรนะ
ดูตรงไอ้หลุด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 
พูดอะไรนะ
พูดอะไรนะ ลืมเปลี่ยนไมค์เฉยเลยอะ ลืมกดตัววีเฉยเลยอะ
มันชัดเลยไหมเนี่ยมันชัดเลยไหมเนี่ย
ชาร์จชาร์จชาร์จ
เล่นผมแซวแซวเล่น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 ผมแซวเล่น
หมด หมดเลยไหมหมดเลยไหม
ผมแซวเล่นผมแซวเล่นผมแซวเล่น
พี่กองพี่กองอยู่
แค่นั้นแหละ
ใจเย็น
ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
คุณสแกนผมดีกว่าครับอย่าเพิ่งพูดผมเลยสแกนผมดี
กูอยู่ด้วยรอบเนี้ย
กู
กว่า
ไม่ต้องอยู่กับกูไม่ต้องอยู่กับกูออกไป
ออกจาก
ไม่ต้องมาอยู่กับกู
ออกห่างเลยไปไกลๆหนูเลยแค่นั้นแหละ
กูก็ไม่อยากอยู่กับมึงเหมือนกันบุญส่งอย่าไปยุ่งกับกู
เอา เอา
ไปปล่อยทิ้งกูไว้ทิ้งกูไว้
แล้วผมมีลูกซองแค่นั้นแหละมาดิ
ไม่ต้องมาอยู่กับกูพี่แดกออกไปเลยพี่
ฟูริเวอร์คืออะไรวะ
หนูหาของสักอย่างป้องกันตัวกันดีกว่า
พี่บ๊อบพี่บ๊อบไปด้วยพี่พี่บ๊อบไปด้วย
เอามามามา
หากล้องไว้อ่ะพวกกล้องพวกอะไรเงี้ย
เออผมได้กล้องมาอันหนึ่งแล้ว
ผมเอ้าผมตาที่แล้วผมถ่ายพี่นั้น
แล้วก็ที่สโลว์
แล้วใครมันชอบกดเก็บของแบบอมไว้เนี่ย
ไปแล้วมันไม่เห็นมีขึ้นอะไรเลย
เฮ้ยใครยิงกันอ่ะ
ผมยิงทำภารกิจเกาะครับ
บ๊อบยิงพี่บ๊อบยิง
โอเค
พี่เก็บก่อน
นะครับ
วันตาเนี้ยชัดเลยพี่แดก
เนี่ย
กูอีกแล้วกูอะไรอีก
ใครที่ไม่เก็บของอ่ะอันเนี้ย
พี่แดกชัวร์ตาเนี้ยไม่หลุด
พี่กินเลือดไปยังอ่ะยังไม่ได้กินเลือดเลยนะเนี่ยกินไม่ได้ตอนนี้
หนูว่า
ยัง
หนูว่าคู่เดิม
ลองคู่เดิมครับไม่ใช่ครับผมสแกนผมได้นะ
เอ้ย เอ้ยไม่ใช่อยู่ด้วยแล้ว
หนูว่าคู่
แล้ว
อยู่ด้วยแล้ว
เดิม
คือแบบนิ่งด้วยนะ
เออ
สแกน
เออ
เฮ้ย
คือว่า
ผมได้ครับสแกนผมได้นะเอา
หนูว่าคู่เดิมอ่ะ
ไม่พี่แดกอ่ะพี่แดกเล่นครั้งแรกนี่อย่างนิ่งเลยอ่ะ
จริง
พี่กองพี่กองช่วยด้วยพี่กองเขาวิ่งไล่ตามผม
ใคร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 
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ไหนว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอไหนว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
พี่อยู่กับหนูเนี่ยแหละอยู่
กูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยลองกอง
เออพี่
ด้วยแค่นี้
เฮ้ยผู้ส่งยิงผมผู้ส่งยิงผมไอ้ก้าผู้ส่งมันยิง
เฮ้ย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 
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
สภาพสภาพ
บุส่งอีกแล้วนะให้บุส่งนะ
ไอ้บุส่งมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
บ้าเลยผมยังไม่ยิงเลยเขายิงปืน
จะยิงเพื่อนดิ
พี่บุญส่งยิงทุกคนอ่ะ
ขึ้นฟ้าแล้วก็บอกผมยิง
ชอบยิงเพื่อนอ่ะผู้ส่งอ่ะ
ยิงทุกคนอ่ะเออ
ไม่
พี่บ๊อบแตกหักกันแค่นี้แหละ
แต่ ไม่
พี่ผมได้เลือดไปแล้วนะอันนึงผมได้เลือดแล้วนะอันนึง
โคตรเหลี่ยมยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วบอกกูยิงอะเป็นไงอะ
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่ยังเนียนๆอยู่
อันนี้ใครไม่เก็บอ่ะปืนสแกนอ่ะใครทำ quest แล้วไม่ทำอ่ะ
ตรงไหนอะ ไหนอะไหนตรงไหนอะ
ชอบกดอีแล้วก็ไปทำอย่างงง
อ๋อของผมเองครับ
พี่กอง
ผมลืมครับ
อ่า
ไปด้วยพี่
ผมลืม
บ๊อบบี้บ๊อบ
กองไปด้วย
อ้
บี้
ไม่ใช่พี่ผมลืมนี่
าวอ้าวอ้าว
สอง
ผมลืมนี่ผมทำแล้ว
ตั้ง แต่ไมค์ตอนแรกแล้วนะตั้งแต่
พี่หาเก็บ
นะครับแล้ว
ไมค์ตอน
ลูกปืน
ผมหลอก
แรกแล้ว
หาเก็บ
แล้วผม
นะ
ลูกปืนพี่ลองกองหาเก็บ
แกล้งเล่นนะผมแกล้งเล่นครับ
ลืมหรือ
ลูกปืน
คุณแป๊บบี้
เปล่
ด้วย
ไม่นะ
ผมแกล้งเล่น
ไม่
า
ครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยพี่กองไปด้วย
ไม่ไม่ไม่แล้วมันเรียกชื่อใครอ่ะเรียกชื่อใครอ่ะ
พี่กองพี่กอง
เรียกพี่
ตอนแรกอ่ะ
ไปด้วยพี่
แดกเรียกพี่แดกเรียกพี่แดก
ที่ เรียบร้อยเรียบร้อย
กูเดิมพี่กองพี่กองไปด้วยพี่
พี่หาเก็บลูกปืนด้วย
พี่
แปดวิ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 อยู่นี่อยู่นี่
กูไป พี่กอง
ผมอยู่ด้วยผมขออยู่ด้วยผมขออยู่ด้วยผมขออยู่ด้วย
พี่แดกมาพี่แดก
ไม่เอาไม่เอากูอยู่พี่แจ็คพี่แจ็คอยู่
กูอยู่ด้วย
กูไปแล้ว
ไม่ต้องวิ่งหนี
เฮ้ยออกฆ่าแม่งให้หมดเลยป่ะตานี้ตั้งแต่นี้
ก็ได้นะพี่ เนี่ย
ใช่เราต้องฆ่าตั้งแต่พวกเนิ่นๆอ่ะไอ้พวกเนี้ย
ไม่มันไม่ได้ว่ะพี่มันไม่เต็มอ่ะหลอดอ่ะ
ไม่ก็ขวนมันไปเรื่อย
ไม่ขวนไปเรื่อยๆเขารู้ไงว่าพี่อ่ะอยู่กับใครแค่นั้นน่ะ เข้าใจปะ เขาจะรู้ไงว่าพี่ก่อนที่พี่จะรีอ่ะพี่อยู่กับพี่แดกถูกปะ
ๆใช่
เออไม่งั้นเขาก็ทำให้เป็นพี่ไง
ไม่เว้ยมันต้องทำฟิลอยู่แล้วถูกต้องปะล่ะ
ใช่
เออ
แต่พี่ก็เดินเดินแยกออกมา เนี่ยตอนเนี้ยทำได้พี่ถ้าเขาอยู่คนเดียวอะ
คือมันพูดชื่อผิดไม่กล้ากินหรืออะไรครับ
เอ้ยแฟบิดไม่ได้เป็นว่ะวิ่งซ่องไฟผมว่ะ
พี่สแกน พี่สแกนดีพี่สแกนดี
สแกนเลย สแกนพี่แดกพี่แดกพี่แดกเอาพี่
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ผมมานี่ผมไหมผมมาละ
เหยียบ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 
อะไรวะประเทศเปิดแล้วอะไรอ่ะ
คุณส่งเหยียบดิไปเหยียบที่สแกน
ไม่ผมจะเอาพี่แดกเอาลองเอาพี่แดก
พี่ลองกองมาเหยียบที่สแกนให้หน่อย
ได้
สแกนใครสแกนใครอ่ะ
บ๊อบบี้คนแรก
เอาสแกนผมทำไม
พี่แดกพี่แดกพี่แดก เมื่อกี้ผมอยู่กับแฟ
สก้าเป็นปะเนี่ย
ทำเคสอยู่สอง
ไม่ได้เป็น
สก้าเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
แน่ใจ
แน่ใจผมก็คุยอยู่นี่ไง
พี่แท็กพี่แท็กถอยพี่แท็กถอยพี่แท็กถอย
แล้วพี่รู้ใน
เฮ้ยได้ยินไหมเฮ้ยแฟบิดดูมันพูดกันดิดูมันพูดกันดิดูมันพูดกันดิ
เออ
พี่แดกถอยพี่แดกถอยพี่แดกถอย
มาครับมา
เอาพี่แดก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 
พี่แดกอยู่ไหนอะ
โอเค
เอาพี่บ๊อบบี้ได้ปะ
เออได้
พี่
เอาสแกนให้ผมสแกนให้ผมเดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่บ๊อบบี้วิ่งหนีไปแล้วชัวร์เอาพี่แดกก่อนเอาพี่แดกก่อนเอาพี่แดก
มาสแกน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 
สแกนพี่แดกสแกนพี่แดกสแกนพี่แดกไปเลย
เอาใครเอาใคร
พี่แดกเลย
พี่แดก
เอาใครจะก็ได้เอา
เอาดิ
คู่เนี่ยคู่นี้เขาเรียกกันอ่ะคู่นี้เขาเรียกกันอ่ะ
สแกนแล้วสแกนแล้ว ไม่ใช่มันบอก
ไม่ใช่กูยิงนะไม่ใช่กูยิงนะกูบอกก่อน
พี่ยิงทำไมอ่ะ
เอา
เออเขายิงเขายิงเขายิงเฮ้ย
พี่ยิงเพื่ออะไร
ยิงเขายิง
อย่ายิงพี่อย่ายิงกันเองดิ
หาเลือดเก็บอีกแล้วกู
พี่หนูมีอีกวิธีหนึ่งนะ ดึงฟิลออกให้หมดไม่ให้ผีกินเลือดอ่ะ
ว่าพี่บ๊อบเป็นแน่เลยว่ะ
เอาแก
เออเมื่อกี้พี่บ๊อบวิ่งหนีสแกนอ่ะ
ไม่ก็แซวเล่นพูดเล่นเฉย
ก่อนมันไหม
ไม่แซวเล่นหนูไม่ได้อะไรแต่พี่วิ่งหนีสแกนอันนี้คืออะไร
แต่อย่างนี้
หน้าหลอกสแกนหน้าหลอกสแกนดู
ไซก้ามีกล้องเอากล้องไปด้วย
ผมมี
ผมขอด้วยพี่
ผมมีอยู่
ผมขอพี่แล้วก็ผมขอ
ใคร
แล้วพี่พูดทรงดับไฟทำไมอ่ะ
เป็นผีเปล่า
ไม่ผีพี่ตั้งใจพี่ตั้งใจพี่บุญส่งตั้งใจ
มีกล้องมีกล้องมีกล้อง
ฆ่าแม่งเลยคืนนี้ถ้าไม่ฆ่าก็จบแล้ว
เต็มว่ะพี่ เราเห็นฟิวป่ะพี่เห็นฟิวป่ะเอาฟิวออกได้
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อะไรนะพี่
ไปขึ้นไปขึ้น
นี่ผมเจอแล้ว พี่บุญส่งอยู่นี่บุญส่งอยู่นี่
ตบไอสัตว์ใครมันตบกูวะคน
ไฟปิดตายไฟปิดตายไฟปิดตาย
กูเห็นคาหน้าคาตาเลยแม่งโดนกัดอ่ะ
สแกนผมเปล่า
กูละใคร
ใครอ่ะ
ใครวะ
พี่กองสแกนพี่กองเลย
กองเฮียอะไรล่ะไอ้สัตว์กูโดนผีตบโคตัวสุดท้ายเนี่ย
ไอพี่ผมได้ลูกซองผมได้ลูกซอง
ไม่
ใครเป็นวะเนี่ย
แฟบิดอยู่ป่ะ
ไฟปิดตายพี่ไฟปิดตาย
พี่ผมเห็นหน้าพี่ฟ้าโดนกัดคอคาหน้าเลยอะ
ไฟเฮียอะไรเรา
โอ้ยยังแม่งโคตรอำมหิตอ่ะ
Let's see you get past this.
แม่ง ได้ยินเสียงกรีดร้องเลยอะกูอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อะ ผีสองตัวแม่งวิ่งไล่ตบกูไอ้เหี้ย
พี่มีกล้องไหมมาเอากล้องตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยพี่ดักทำอะไรอ่ะ
สแกนไปแล้วสแกนไปแล้ว
เกมท้ายนะครับคุณต้องฆ่าแล้วนะผม
พี่เกมนี้เราต้อง
พี่ดักทำอะไรอ่ะ
ผมมีลูกซองพี่เอาไหม
เอ้า
พี่แดกฆ่าพี่กอง
อะไรอ่ะ
เอ้าพี่แดกอยู่ไหนอ่ะ
เอ้า
เนี่ยพี่แดก
แดกตาย
อยู่น่ะ
เอ้า
ชุบดิ
พี่
อะไรเป็นพี่แดกนอนตายพี่แดกตายอ่ะ
ไม่พี่ดักฆ่าผมทำไมเนี่ย
ไม่ทำไมพี่แดกตายอ่ะ
พี่แดกตายได้ไงอ่ะ
กูว่าพี่กองเป็นเลยโบท
เป็นเฮียอะไรเขาฆ่ากูมันก็เห็นอยู่ไอ้บุญส่งไอ้เฮีย
โบทพี่กอง
ไอ้เฮีย
ที่ผมตาหนึ่ง
เอ้า อะไรของมึงเนี่ย
เอ้า
ไอ้เฮียบุญส่งมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
โบทพี่กองที่ผมดีตา
ยิงพี่ยิง
โอ้โห สับ
พี่มายิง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 
ไอ้เหี้ย
พี่ป๊อปคนเดียวอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย Zaikar ยิงบอลทำไม
Zaikar ยิงพี่ยิงพี่ยิงผม
Zaikar ยิงทำไม
จบแล้วจบแล้ว
Zaikar
โอ้ผี ได้ ได้
โอ้ย
ได้
โคตร